สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นน้ำ น้ำน้ำผึ้งเนาะ น้ำผึ้ง แล้วก็เห็นเห็นก็เอาน้ำผึ้งนั่นรอบแก้ว
น้ำมะนาว
แล้วก็จะมีมะนาว แต่ที่สำคัญก็คือ อะไรนะใส่เป็นกัญชานะ
กัญชา ยิ้มเห็นว่ายิ้ม
เห็นป่ะ ยิ้มหวานนะ ตาหวานนะ เราอยู่ที่ ที่ที่ไหนนะ
พาราไดซ์พาร์ค
พาราไดซ์พาร์ค แล้ว
ศรีนครินทร์
ศรีนครินทร์วันนี้เขามีการจัดเนี่ยเกี่ยวกับ อะไรผลิตภัณฑ์ของกัญชา ตะกี้อะไรนะแบ็คแบ็คแคนยอนก็มีเนาะ
เออ เออใช่ใช่ไอติม
เป็นไอติมอันละแปดสิบบาทเห็นอยู่
ใช่
กัญชาเดี๋ยวต้องไปลอง
เดี๋ยวต้องไปลอง
แล้วก็เดี๋ยวจะไปลองก๋วยเตี๋ยวน้ำตก กัญชากลิ่นลอย แหมมาเขาจัดกี่วันเนี่ยอยากชวนให้มากันเยอะๆ
ถึงวันที่เท่าไหร่วะยี่
<laughs> ตอนนี้เรามองไปที่ใดทุกคนก็จะหัวเราะกัน <laughs> ไม่ขนาดนั้น <laughs> อารมณ์ดีทุกคนที่นี่จะไม่ตีกัน <laughs> ก็กินธรรมดานะไม่รู้เหมือนกินน้ำนะ
ไปแล้วนะ